มาถอนหญ้ากันค่ะทุกคน ไม่รู้ว่ากะเพราต้นนี้เขาจะเกิดให้หรือเปล่านะคะ แต่หญ้าเขาเริ่ม เกิดเยอะแล้วนะคะทุกคน แต่ที่ใดมีหญ้าที่นั่นคือดินเขาอุดมสมบูรณ์นะคะ อันนี้จะเกิดหรือเปล่า นี่เป็นต้นกระเจี๊ยบนะคะเขาแบบเกิดไวมากเลยค่ะ แต่ โรยเม็ดถี่เกินไปนะคะ แต่เป็นพืชที่เกิดง่ายและเห็นผลแบบ โตเร็วมากๆเลยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ตรงสระตรงนี้น้ำเขาก็ยังขุ่นมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเอาผักบุ้งอะค่ะมาลง เพื่อปรับสภาพน้ำน้ำเขาจะกลับมาใสไหมคะ เพราะว่าตอนนี้แบบ คือมันเคยเป็นน้ำที่ควายเขาลงมานอนนะคะ เขาอาจจะมาขี้แล้วก็มาเยี่ยวในเนี้ยแล้วมันก็ยังไม่ได้รับการถ่ายออกอะค่ะ มันก็ยังแบบ เหมือนเขาอยู่ในนี้แล้วก็ เหมือนขี้ตมขี้ดินด้วยค่ะ อยู่ตรงนี้ด้วย มันก็เลยทำให้น้ำมันขุ่นใช่ไหมคะ จะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นนะคะ แบบ สวยมากๆ แล้วก็แบบ ได้บรรยากาศที่สุดเลยค่ะทุกคน มันก็แล้วแต่สไตล์นะคะว่า คือใครจะชอบแนวไหนอะค่ะ ก็คือถ้าคนที่เขาชอบมาในแนวทางเนี้ยค่ะ มันก็จะดูแล้วมันแบบสวย ในแบบรูปแบบของ คนคนนั้นนะคะ จะอธิบายยังไงก็พูดไม่ถูกเนาะ วันนี้ก็ พาชมสวนค่ะ พาชมต้นไม้ ก็แพลนไว้ว่าก็คือเราจะต้อง ไม่ภายในฤดูฝนเนี้ยคือเราจะใช้น้ำจากฤดูฝนช่วย ในการรด แล้วก็ ใช้เพื่อที่จะ กินผลผลิตของเขาอะค่ะ ก็พยายามทำให้ทุกต้นนะคะ เขาก็ ทำผลผลิตให้เราให้ได้ค่ะ ก็อยากให้ประสบความสำเร็จอะค่ะ อย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้อง ซื้อ ลดรายจ่าย ก็คือเป้าหมายที่ตั้งไว้อะค่ะ แต่ส่วนว่า แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันจะได้หรือเปล่านั้นก็ยังไม่รู้ แต่มันถ้ามันเกิดขึ้นได้ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เราภูมิใจนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะพาทุกคนดูบริเวณนะคะ ตรงนั้น จะเป็นมุมกระท่อมอะค่ะ ค่ะ เป็นกระท่อมน้อยๆ แฟนเขา <laughs> ไปจัดปาร์ตี้กับเพื่อนเขาเล็กๆน้อยๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นมุม ปลูกต้นไม้ ค่ะ ไอ้นี่ที่ใบกัดกินนะคะเขากัดกินทุกต้นเลยนะคะนี่ ตอนนี้ก็คือเอาแบบ น้ำยาสูบอะค่ะมาพ่น แต่แม่เมื่อกี้คุยกับแม่แม่แนะนำว่าให้เอาน้ำปูนขาว มารดนะคะ ก็เดี๋ยว ถ้ายาสูบไม่หายเดี๋ยวก็ จะลองเป็นปูนขาวนะคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ รอบๆบริเวณที่เรามาปลูกผักอะค่ะ ก็จะเป็น เหมือนต้นข้าวค่ะ แต่ต้นหญ้าก็เยอะเหมือนกันนะคะ ยังมีต้นข้าวที่เขาโด่มา นี่ค่ะบรรยากาศตอนเย็นค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้ สวยไหมคะ ตรงนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกอะค่ะ วันนี้เราไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินเลย เขาไปไหนกันเขากลับบ้านแล้วเหรอ <laughs> โอเคทุกคน เอามัวแต่เพลินถ่ายคลิปเนาะ เขากลับบ้านกันแล้วเดี๋ยว ก็ต้อง กลับแล้วเนาะไปหาทำกับข้าวค่ะ นี้คลิปวันนี้ก็ เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหรือมุมไหนที่มันเกิดขึ้น ก็ <laughs> เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบางมุมเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย